จุดได้เลยออยสี่สาก มาฐานแนว สามสองแก้ เรียงสาดีสปีดสวย เนียนกริบ วันนี้ละสี่สากสี่เอ็ดคน ร้อยห้าสิบหาเกิดได้ร้อยห้าสิบนะครับท่าน หัวห้อย ไปไปไป ขับดินไปเชีย แต่งตนแต่งตัวเร็วนะครับก็ เวลาได้หลายนะครับสิบวินาทีครับดินประสิว อยู่ไหน เขาอยู่ที่ไหน อย่าเฝ้าพูดว่าก็ได้ มาแล้วชัดเจน ปั่น ระดับความเบา แปดสิบแปดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ห้อยให้เก้าสิบสองบาทนี่ เต็งเล่งเต็งเล่งเต็งเล่งเต็งสร้างออกมาเที่ยวแล้วครับผม โยนมาทางผู้ใดเนอครับพระอาจารย์นั่นเหรียญโปรยท่าน ได้กระเป๋ากรรมการเนี่ย เบามากมาก
เอาสนามมาก่อนเอามัน <laughs> มาเอาขึ้นนะ
เกิบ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 อยู่ใส
กินกันไปกินกันมา
เบาครับเบาเบาเห็นน้ำกัน เบาอยู่บัง ถ้าเป็นแบบนี้ได้ร้อยแปดสิบนี่กะทิฮอดอยู่ นี่
แปดที่แปดกินนมสามปี
นี่แต่ นี่แต่ในใจเขาเจ้าอาจารย์บ่ได้
เอาขึ้นมาอีกเหรอวะ
ของไฟไอ้ขึ้นเดียวบ่ได้กลาง
ตอนนี้บ่ายสามสิบห้านาทีนะครับผมฉะนั้นแล้วครูบาอาจารย์สร้างกับเฝ้าลำเลียงของไฟว่านะครับ เวลาเข้าประกันมันนี่แค่สี่แจ้งนะครับผมครูบาอาจารย์สร้างเพื่อที่ว่าฮอดกะพอดีบ่ายสามกว่านะครับตอนนี้ บอกไฟบังนี่ทำเวลาอยู่คือกระลึงนะครับผมแห่งตำบลสารพีอำเภอโพไซจังหวัดอุบล เขาคืออ้อยสี่ศาสตร์ คุณจะทำได้ไหม คุณจะทำได้ไหม ร้อยหกสิบผ่านไป สูสีแปดสิบเก้าสิบ ระดับระดับหลังสลานะครับ เพิ่นไม่ผมเบาแห้งจังหวะสุดท้าย ลดระดับ ปึ้ง